มื้อนี้อุ๋มสิพามาเบิ่งวิธีการปลูกแตงเนาะจ้ะ การปลูกแตงที่เราต่อยอดแล้ว ต่อยอดแล้วเรามาปลูกจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้ก็คือแตงกวาที่เราต่อยอดแล้วเนาะจ้ะ ต่อยอดแล้วเราก็สิมาปลูก เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการปลูกกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็สิมาเจาะรูก่อนโดยใช้ตะเกียบเนาะจ้ะ เราก็สิเจาะรูแบบนี้ เจาะให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้จ้ะ เจาะเพื่อที่เราสิได้ทิ่มต้นลงไปได้ง่ายๆเนาะจ้ะ เจาะแล้วเราก็เสียบต้นลงไปเลยจ้ะ เสียบลงไปแบบนี้ พอเราเสียบลงไปแล้วเราก็ยุบดิน บีบดินเข้านะจ้ะ บีบดินให้มันแน่น พอบ่ให้ต้นมันล้มเนาะจ้ะ เราก็สิเสียบต้นลงไปในรูที่เราเสียบไว้จ้ะ เสียบลงไปแบบนี้ แล้วก็บีบดินให้มันแน่นเนาะ ถ้าบ่บีบต้นมันก็สิล้มเนาะจ้ะ เราต้องบีบให้มันแน่น ให้ดินมันจับลำต้น มันก็สิได้มีรากออกมาเนาะจ้ะ นี่จ้า ปลูกเสร็จแล้ว วิธีการปลูกแตงต่อยอดนะจ๊ะ
ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา 6 โมงแลงแล้ว ปลูกบักแตง ปลูกแตง ปลูกแตง
โอ้ มื้อนี้ของเราเนาะจ้ะ การต่อแตง ต่อแตงแล้วเราก็มาปลูกเนาะจ้ะ ต่อฮอดค่ำฮอด 6 โมงแล้วเราก็มาปลูกต่อเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้า งานเกษตรประเทศเกาหลีที่อุ๋มเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนะจ้ะ ก็มีหลายๆหน้างานเลยนะจ้ะ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีก็สามารถคอมเมนต์ถามอุ๋มใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอุ๋มมาตอบคำถามให้จ้า นี่ล่ะจ้าคือวิธีการปลูกแตงกวาเนาะจ้ะ ปลูกแตงต่อยอด แตงที่เราต่อยอดแล้วเราก็สิเอามาปลูกแบบนี้เนาะจ้ะ วิธีการต่อยอดแตงอุ๋มก็มีคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ คลิปก่อนๆไปสามารถไปเบิ่งได้เลยนะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม ไอ แอม อุ๋ม แล้วก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้อุ๋มแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ